รัก
สวัสดีค่ะ
ฝังตรึงใจ
วันนี้ ขับรถมากรุงเทพนะคะ
ในหัวใจ ต้องหา
รถติด อากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่อยู่แถวแถว
คิดถึงเธอ ในทุกวันที่อ่อนล้า
อยู่
แม้ไกลจนสุด
ร้าน เชิญนะคะ
ฟ้า
ที่
ยังคง
สปอร์ตคลับโปโลคลับนะคะ
รอ พบเธอ
พระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
กลิ่นดอกไม้
อยู่แถวถนนสุขุมวิทสีลมนะคะ
หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่
ถ้าใครมาแถวนี้ก็ ยินดีนะคะเจอกันได้เลยนะคะที่งานกรุงเทพนะคะวันนี้ก็
หา คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยิ่งสั่น
โซเชียลดิส นะคะ
ไหว เมื่อเธอ
รู้สึกว่าไม่มีใครว่างนะคะ
ห่างไกล
วันนี้ก็
โปรดจากลา
นี่นะก็
หายไป
เบาๆไม่
ไม่กลับ
เป็น
คืนมา
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ
นานๆเจอกันทีนะคะ กับหอการค้า
ตอนเนี้ยต้องแบบ
ของเอ่อ
สู้ๆมาก
อินเดียนะคะ
ต้องมั่นใจในตัวเองมากเลย
อินเดียไทยนะคะ ก็นำเข้าส่งออกค่ะ
นะคะก็ถ้ายังไงก็
เราก็จะมาคุยกัน
ฝาก เนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฉัน
หลาย ๆ อย่างนะคะเป็นนัดการประชุมปกติวันนี้ก็
ยัง จด จำทุกเรื่องในวันวาน
การประชุมของ บอร์ดใหญ่ของ Sport Club Polo Club ในพระบรม
ปกติไปประชุมก็จะประมาณนี้นะคะ
ราชูปถัมภ์ด้วยนะคะ แต่ว่า น้องก็เป็น guest นะคะ
เต็มที่
เป็นแขกก็มาทานอาหารอร่อยถ้าใครอยากเป็นสมาชิก
เต็มยศถ้าสดชื่นนะคะ อันนี้ก็อยู่แถวถนนสุขุมวิทเออ
เอ่อนักการเมืองส่วนใหญ่ นักธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะมาคุยกันที่นี่แหละค่ะ
นะคะ
มาเจอกัน
ถ้าใคร
นะคะ ก็
ว่าง
รถติดมาก
ก็ทักทายได้นะคะน้องมา
นะคะ อยากอยากที่จะ
ประชุมกรุงเทพนะคะมาตั้งแต่เมื่อวาน
หลุดจากตรงนี้ไปนะอยู่สุพรรณนี่ขับสบายเลยนะคะ
เมื่อคืนก็ฟิตเปรี๊ยะ
พอเข้ากรุงเทพมาทีน้องนี่แบบว่า
ไปหน่อย นิดนึงนะคะ ออกกำลังกายวันนี้ออกกำลังกายน้อยแต่ก็ได้เดินออกกำลังกายนะคะ
เมื่อไหร่มันจะไปสักทีร้อนมาก ร้อนมากจริง ๆ กว่าจะไฟแดงนะคะ
สุขภาพก็ดีนิดหน่อย
สุขุมวิทนี่เป็นถนนแบบ
นะคะ ก
ปราบเซียนจริง
็
ๆ เลยอะค่ะ
ทักทายค่ะ ขับรถรถติดเบื่อ
ทักทาย
มาก
อยู่ในรถก็ร้อนไปนะคะหลาย
นะคะก็เลยมาเนี่ยแหละค่ะ
ๆคนก็แบบ เฮ้ย วันนี้มาแปลกนะคะ
นิชกร
น้องปกติแล้วน้องทำงานน้องก็
ออนทัวร์ นะคะ นี่ไว้ผมเปียด้วยนะคะ
จะ ทำงานเอกชนมาก่อนนะคะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ น้องก็จะจัดเต็มแบบนี้แหละค่ะแต่พอมาเป็นการเมืองนะคะก็จะแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยเพราะว่าเป็นงานของหน่วยงานราชการนะคะดังนั้นเนี่ย
ลาไปก่อนค่ะ ไว้คิดกันนิชกร นะคะ เจอกันค่ะ โอ้ย รถติดมากจริงอ่ะ เนี่ยติดจริงๆเลย
ช่วงนี้เป็นฝ่ายค้านก็อาจจะได้ทำ
น่าเบื่อมาก
เอ่องานเอกชนมากขึ้นนะคะ การแต่งตัวก็จะ
โอ้ยวันนี้ จะถึงไหนเนี่ย
เป็นสาวอย่าหยุดสวยอะค่ะ
ยังไม่ไปถึงไหนเลย
แฟชั่นก็ทำไปนะคะ
รถติด
เราเป็นเจ้าของ
ติดมากๆติดอย่าบอกใคร
เรามีแบรนด์เครื่องประดับของเรา เราก็ต้องแต่งสวยนะคะ เพื่อว่าคนจะได้สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องได้นะคะ หมายความว่าเครื่องประดับของน้องอะค่ะ ติดอีกแล้วไฟเขียวแต่ไปบ่ได้
ขับรถเองนะคะ
นะคะ
ชอบขับรถเอง
น้องก็โพสต์คลิปเยอะนิดนึงนะคะช่วงนี้มันก็จะว่างงานการเมืองก็
ชอบขับรถให้แฟนนั่ง
เงียบสงบ หลายคนก็ยังไม่เข้ากระทรวงกันนะคะ ก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงมีการเข้ากระทรวงกัน ช่วงนี้ก็ตัวใครตัวมันหางานทำกันไปก่อนนะคะ หลายๆคนวางมือทางการเมืองไปแล้ว แต่น้องก็ยัง ยังอยากทำงานอยู่อะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็ยังอยากทำงานอยู่นะคะ เพื่อให้ เพื่อให้
โอ้ยรถติด
เพื่อให้ เอ่อ
เบื่อ
ตัวเองนะคะสามารถที่จะ
เบื่อเมืองกรุงเทพ ฟ้ามอนมาก
บรรลุเป้าหมายอะค่ะ คือ อยากทำงานดีๆอะค่ะ
เดี๋ยวก็จะไป
อยากเป็นคนดีก็
เอกมัย
ต้องทำเรื่องดีๆใช่ไหมคะ
เอกมัย
นี่ก็ติดมากนะคะ อยู่เอกมัยทองหล่อ ขอบอกติดมากเศรษฐกิจดีไหมคะเนี่ย
นั่งอยู่ในรถก็เบื่อนะคะ
ทุกคนว่ายังไงคะ
แต่งตัวซะชิงเลย
เพื่อนน้องก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วนะคะ
ข้างหลังมีกางเกงด้วย
ส่วนน้องก็ยังต้อง
เออ
ขับรถอยู่ในถนนสุขุมวิท แล้วก็มอเตอร์ไซค์เยอะมาก
เป็นคนธรรมดา
ขอบอก วันธรรมดาก็
ชอบ
นะคะ
หน้าตัวเอง
อยากมีความสุขก็ต้องไม่ ไม่เอาตัวเองไปอยู่กับรถติดนะคะ เนี่ยขนาดนานๆมาทีนะคะ ยัง มัน มันไม่ได้อย่างใจนะคะ อ่ะ ลาไปก่อนค่ะ บุ